สวัสดีครับ วันนี้เราจะเดินทางไปที่อำเภอบ้านกรวดนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ระหว่างทางเราก็เจอพี่ๆทหารที่กำลังมุ่งหน้าไปชายแดนนะครับ เราก็ทักทายพี่ๆทหาร ซึ่งภารกิจวันนี้ของเรานะครับ จะไปสัมภาษณ์ชาวบ้านที่อยู่บริเวณแนวชายแดน และได้รับผลกระทบว่าเขาจะมีวิธีการในการดูแลและการปกป้องตัวเองยังไง แล้วก็ไปให้กำลังใจชาวบ้านนะครับ เดี๋ยวเราเจอกัน ครับ ตอนนี้อยู่ที่อำเภออะไรนะครับ คุณนาครับ
บ้านกวด
อำเภอบ้านกรวด
บ้านกวดใช่ไหมครับ
ตำบลจันทเพชร
ครับผม
ติดกัน
ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างครับ
ไม่ปกติเลย
ไม่ปกติเลย
ไม่ปกติเลยครับ
พอดีผม
เงียบเลยในหมู่บ้านนี่ออกไปหมดเลย
เงียบเงียบหมดเลย
ใช่ใช่พอดีผมขับรถมาก็เห็นแบบในตัวอำเภอ
ร้านค้าเนี่ยปิดหมดครับ
ปิดหมดเลย
ครับ
ซึ่งจุดที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยครับเอ่อชายแดนเนี่ยประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณห้ากิโลกว่าๆเนี่ย
ห้ากิโลกว่า แล้วจุดที่เขายิงกันปะทะกัน
มันมันมันอยู่ข้างล่างเนาะเราอยู่ข้างบน มันมันจะตั้งปืนใหญ่
อ๋อ ครับผม
เคสนี้มันจะข้ามไปเลยทุกคืน
ครับผม แล้ว
นู่นไม่เช้าไปตกบ้านกรวด
ตกที่บ้านกวด
สองลูก
กี่กิโลครับจากจากเนี่ยครับ
ตอนนี้ไปประมาณแปดกิโลบอก
โห
มันยิงมาเนาะมันอยู่ข้างล่างมันยิงตั้งอย่างนี้เนาะ
ส ครับ
ได้ยิน
ปืนมันเนาะ
ตุ้มระเบิดอ้าว
อยู่อยู่ติดภูเขาเนาะ
อืม ได้ยินเลย
ได้ยินยินเลย
ได้ยินเสียงเลย
ดีมันไม่ถูกอีกทุกวัวตายสองตัว
ตุ้ม เออเขาว่าวัวตาย
อ๋อ ชาวบ้านแถวนี้ไปหลบกันที่ที่ไหนนะครับ
มีบังเกอร์ แต่เขาส่วนมากเขาไม่อยู่หรอกเขาพากันอพยพไป สนามเนวินแล้ว
อืม เสียงระเบิดนี่ตอนประมาณกี่โมงครับผม
เมื่อเช้านะสองโมงสองโมงสามสิบ
ต่อเนื่องเลยไหมครับ หรือ
ตอนต่อเนื่อง
ต่อเนื่องเลยนานไหมครับ
สามนาที ยิงเทียหนึ่งสามนาทีหกนาที
ครับ
แต่มันยิงทางทางนู้นทางปราสาท
ทางปราสาท
แต่เมือนทมนะแต่เมือนทม
เป็นหลัก อ๋อ เอ่อ พี่ๆนาก็อยู่กันแถวๆนี้
แต่อยู่แถวๆนี้แหละ
เห็นเลยได้ยินเลย
ได้ยินได้ยิน
โอ้
เดี๋ยวตอนยิง
ถามจริงไม่กลัวเหรอครับ
กลัวแต่จะไงได้เนาะแต่ทิ้งบ้านก็ไม่ได้เนาะ
หัวอยู่
เป็นห่วง
ต้องเป็นห่วงบ้านเนาะ
ไปอพยพไปอยู่ที่เนวินสนามช้างอารีนากัน
นี่ สนามช้าง
อ่า
อย่างนี้คิดว่าคาดการณ์นะครับว่าจะต่อเนื่องหรือจะ
ก็ไม่แน่ไม่นอนเนาะ
แล้วผมถามความรู้สึกชาวบ้านที่อยู่ติดกับกัมพูชาเลยอย่างเงี้ยครับ อยากจะแบบให้จบๆเลย หรือว่าอยากให้
ก็อยากให้จบแหละ
ครับผม อยากให้แบบคือเอาให้เรียบร้อยเลย
อืม
เพราะมันอึมครึมกันมานานแล้วหรือว่าหรือว่าไม่อยากให้ยิงเลย
คือมันนานแล้ว เออไม่อยากให้ยิงแล้ว อยากให้
ครับ
เดี๋ยวมันมันเห็นสงบ
สงบสุข อืม
อืมเพราะมีผลต่อการทำมาหากินด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ พวกกรีดยางเขาไม่ให้กรีดอะไรมาหมดเลย
อะไรมาหมดเลย
อ๋อ คือฝั่งนู้นไปอีกห้ากิโล
ทางนู้นน่ะ
ครับ
ห้ากิโลกว่าๆมันอยู่
คือชายแดน
ติดชายแดน
แล้วที่เขาบอกว่า ในสวนยางที่ระเบิดลงแล้วมีผู้เสียชีวิตที่ไหนไหมครับ
อันนี้อันนี้ที่ที่กรีดกรีดยางว่าต้นยางขาดผู้ใดคือตาย
สายสายไหนอยู่
ไอ้น้องนุ่งยาง
เมื่อตอน
น้องยางก็คือ
บ่ายโมงเมื่อนั้น
แล้วตอนนี้ก็คือเงียบแล้ว
เงียบเงียบ
เงียบ
เงียบสงบเลยนี่จะยิง
คืนนี้มันจะเอาอีกเหรอคืนนี้
เพราะว่าจะยิง
แล้วเห็นเขาบอกว่า F16 วิ่งเอ่อบินมาถล่ม
อืม
ได้ยินไหมครับ
ไอ้ของไทยเราอะบินบินบินไปถล่มก็
มันมีอ่ะ
เห็นไหมครับ
เห็นเห็นเห็น
ได้ยินในเสียง
ได้ยิน
ดูดูในโทรทัศน์
แต่ว่า
อ๋อ
แต่มันอยู่ข้างล่างเนาะเราอยู่ข้างบนมันยิงเงยอยู่
เอาอยู่ข้างบนครับ
อ๋อ
แต่ที่มันข้าม
ข้างล่างนี่เขาเขาเขาเตี้ยกว่าเราเขาต่ำกว่าเราเยอะ
ตีอ่ะ
ต่ำกว่าเราเขาเยอะเยอะครับ
ติด ติด
อืม
ภูเขาน่ะมันอยู่ข้างล่างแต่ดินเขาต่ำกว่าทางเรานะ
ติดภูเขา
แต่เงียบเลยนะครับ
เงียบ
เงียบเลยปิดร้านค้าปิดหมดร้านขายของอะไรปิดหมดเลย
โอ้
เล็กๆน้อยๆไปหมดเลย
อืม อืม
จากสี่โมงเช้ามานี่เงียบมึงรถราก็ไม่วิ่ง
โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับผม คือทหารเขาก็มาเติมมาเรื่อยๆไหมครับ หรือว่า
ครับเติมมาเรื่อย
ครับมีเติมเรื่อย
อืม
ก็ส่วนมากเขาก็จะดันเข้ากันตอนคืนแหล้ว
คิดว่าคืนคิดว่าคืนนี้
ย้ายกันตอน
หนักเลยไหมครับ คิดว่า
เมื่อคืนยังไม่ยิงครับ เมื่อคืนยังไม่ยิงเพิ่งเพิ่งมาเริ่มยิงตอน
อ๋อ
เก้าโมง
แปดโมงสี่สิบหรือเท่าไหร่
แปด ประมาณประมาณแปดโมงครับประมาณโดย
ครับ
แปดโมงยี่สิบแปดโมงสี่สิบเนี่ยแต่
ประมาณ
อืม
จุดเริ่มมันเริ่มมาจากนู่น
น่าจะปะทะกันตั้งแต่
ปะทะมาจากตะเมือน
เช้าแล้วล่ะครับ แต่มันน่าจะเป็นปืนเล็ก
เขาเอาก่อนพวกแก๊งน้ำไม่อาบมาเลยใช่ไหม
ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยววัยรุ่นซัดกันแน่เลยผมว่า
ซื้อยาสระผมซองรอแล้วเนี่ย
เออ เออ ผมว่าทรงผมมันเท่ดีนะเออเออ
นั่นแหละ สาวว่าจะไปแจกซะหน่อย
ปัดปีปัดปี
อืม
ถ้าหนักจริง ๆ ก็ต้องได้ไปแล้วครับ
แล้วแล้วแถวนี้ก็คือยังไม่มีใครที่เป็นอะไรใช่ไหมครับ
ยังครับ
ยังครับ
ครับแถวแถวเขตนี้ยังไม่มีใครเป็นอะไรแต่
แสดงว่าวิถีกระสุนคือเขาไม่ไม่เล่นแถวแถวตะเข็บเขา
มันเหมือนกับมันไม่จับพิกัดนะครับ มันยิงสุ่ม
มันยิงมั่ว
เหมือนกับยิงสุ่ม
ส่วนมากมันจะโดนโรงเรียนโดนวัดโดนอะไร
อ๋อ อ๋อ
แบบนี้มากกว่าครับบ้านจะไม่ค่อย
พื้น
เออ
โดนครับ
พื้นที่โล่งๆนี่คือไม่เป็นเป้าหมายแน่นอน
ใช่ครับ
ไม่ค่อย ไม่ค่อยมี
เอาเหมือนประมาณว่าเขาหวังผลกับ
ครับ
กับ
ประชาชน
ครับ
ครับ
มากกว่าทหาร
มันน่าจะเพราะว่าจุดเริ่มปะทะมันมันเริ่มปะทะจากตรงนู้นอ่ะ จุดปัญหามันอยู่ตรงนู้นเลยไง
จากปราสาท
มันก็ปะทะจากนู้นเลย
ห่างห่างจากนี่กี่กิโลนะพี่
จากนี้ไปสิบเจ็ดโล
สิบเจ็ดกิโล
อืมเพราะว่าจริงไหมครับว่าแนวตะเข็บเนี่ยคาสิโนทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ
ตรงจุด ใช่
อืม
ส่วนมาก
มันมีเป็นจุด ก็เป็นจุดครับที่เป็นไอ้ที่ผ่านพรมแดน
ครับ
ครับที่สถานเป็นไอ้ที่แลกเปลี่ยนแต่ก่อนนะครับ
ส่วนมากจะอยู่อย่างเงี้ยเนาะ อยู่
ใช่ครับ
แนวตะเข็บคือ
มันจะอยู่นี่แหละพี่หลังจาก
เราจะเก็บ
เล่นได้ทั้งสองฝั่ง
นี้ไปมันจะเป็นหน้าผาชันอย่างนี้เลย มันยิงยากแล้วครับ
ครับ
มันจะไม่ค่อยโดนฝั่งนู้น แต่ฝั่งนู้นคือมันจะเป็นพื้นที่เสมอ
อ๋อ ลาบๆหน่อย
ครับมันก็เลยยิงได้ฝั่งนู้นเยอะ
ครับ นี่ก็เลยยอมใจเลย
ยอมใจครับ
อ๋อ
ใจอย่าไปสู้กับเขมรครับ